มาดิ ใครหิว มีใครหิวไหมมีใครหิวไหม มีใครหิวหนึ่งหนึ่งไหมฮัลโหล มาแล้วทุกคนจุกรู ไม่ไม่เอาตู้ลำโพงไป รอก่อนแป๊บ คนยังไม่มาเลยครับน้องๆ คนยังไม่มาเลยครับ รอก่อนมันยังไม่แจ้งเตือนมั้ง คาตานะ เอฟ เอฟ ผมเองไอ้นัทหรือเปล่า
ไอ้นัดช่องมันกี่สับ
เดี๋ยวพี่ชายอ๋อไอ้นัทช่องใหม่เออช่องไอ้นัทช่องใหม่ อืมฮึ โอ้ยนัท
ไอ้วอตั้งไอ้วอดีเลยจัดเลยว่ะมันนี่ตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ย
เออ มา
ไม่ไม่เป็นไม่ใช่
ใครหิวหนึ่งหนึ่งสร้างเองเด้อ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ทำสเต็ปแบบ ยิงปุ๊บนั่งตั้งไอ้วอ ต้องกด ยำยำนะ
แล้วก็ตั้งรัว
เออ ไม่กดทางนึงมันไม่ติดนะเว้ย
มาใครหิวหนึ่งหนึ่งสร้างเลยครับ ผมไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวนี้ stream ถึงนู่นตีแปดตีเก้า คาตานะเจ็ด ดูช่องเขานะวันนี้ ข้อแคนแล้ว
เนี่ย เล็กไอ้เล็กเพื่อนไอ้แดงมันหิวกันคาตานะคน
ไหนเชิญมาดู
มันหิวกันสี่คน
ไหนวะ
พี่บอกไอ้แดงว่า มาหน่อยเล็กหิวกันสี่คน
เปลี่ยนชื่อด้วยเด้อใครที่เข้ามาแล้วอ่ะ
แป๊บเล็กบอกมันบอก
ตอนนี้นะ นะ
อืม
ตอนนี้นะ
อืม
โอ้ยนัดแม่งไม่น่าขายเลย
ช่องมันกี่ซับนะ
นี่ช่องมันคิดถึงช่องมันเลย ดู สี่จุดแปดสองพัน โอ้ไม่น่าเลย มามาต่อต่อต่อ พี่มาดีมารอบัตรฟรีก่อนครับ ผมแรงตก เกินแรงตก ผมเล่นได้แป๊บเดียวแต่ผมจะมา stream อีกรอบนึง ผมเล่นได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงอ่ะแต่ผมจะมา stream อีกรอบนึงประมาณสองสามทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม ดันใหม่ อืม ทัวร์เป็นไงบ้าง ทัวร์พี่วันนั้นไหนใครบอกว่าจะปั๊มให้วะดีพี่เข้าไปตอนห้าทุ่มครึ่งไอเวเนอะดูไปปั๊มต่อถ้างั้นอดอดกันหมดทั้งแคนบอกเลยเสียเวลาปั๊มตั้งนานไอ้เหี้ย <coughs> กลุ่มคนไม่ดังแล้วเออปั้นใหม่ปั้นใหม่ ปั้นใหม่ปั้นใหม่นัด แบบผมขึ้นได้หน่อยครับ อืมขึ้นได้ ขึ้นแบบขึ้นได้ ยากนะ
นี่นี่นี่
ผมดันสองคนไงพี่
มันใกล้เสร็จละ เนี่ยสีแดงไอแดง ทำไมวะ มันบอก แอดเด็กบอกเนี่ยใกล้จบแล้วพอจบนี่มามันก็นี่เลย
เออ ใครสั่ง
มัน
เออ ฝากช่องหน่อยครับได้เลยทุกคนครับฝากไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้เป็นแอดมินดีกว่านัดมันจะได้ดูนี่ อันนี้ช่องใหม่นัดนะทุกคนนะ พี่ผมขึ้นได้สองได้ไหม ขึ้นได้สองอ่ะผมยังอยู่ได้สองอยู่เลยเนี่ยวันนี้เพิ่งบวกมา วันนี้เพิ่งบวกมากี่แต้มวะดิดูดิ หกสิบสองกับยี่สิบสี่เอง บวกมาแค่นี้แหละ โอเคโอเคโอเคทุกคนฝากติดตามช่องใหม่นัดด้วยนะครับกดเข้าไปเลยคาตานะ เอฟ เอฟ มันจะเห็นเหรอวะไอ้นัดมันจะเห็นช่องเหรอวะมันจะเห็นช่องเก่าอะดิ
คนถ้าเจอทีมไอแดง
ถ้าพิมพ์ไปอ่ะ
คนถ้าคนเจอทีมไอแดง คนต้องเอาทีมอ้นมาดิ
ทีมไหนเหรอไอ้นัดวอลแคนนัด
อืมเอาทีมมันนัดมาน่ะ
นัดวอลแคนหน่อยนัด นัดลงลงลงตี้หน่อยนัดมันจะมีคนมาจัดทีมเราไว้ไอ้เหี้ย สวยนัดเข้ามานัดเอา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 ตี้เราก่อนเอาเอาตี้แคนเราก่อนไอไออีฟอยู่ไหม ไออีฟอะไออีฟอะ เออนัดเออโอเค เอาตี้คาตานะมาเลยเอาเอาตี้หลักอะเอาตี้หลักอะ ไอลูกแคนเนี่ยเพิ่ง
ตีมันเถื่อนเถื่อน ตีแดงมันแข็งนะเว้ย
ขอดูดูอะ เออ
แข็งนะเว้ย
ตี้ตี้ตี้นี้ที่เราจะงัดมันมันแข็งอยู่นะ ผมขออยู่ตี้พี่เดี๋ยวแป๊บนึงขอขอไอ้นัดไก่อีฟก่อนไอ้นัดไก่อีฟอยู่ไหมเข้ามาหน่อยนัด ขอคนแข็งแข็งอะเข้ามาดิ สวย โอเค เข้าดิเดี๋ยวโอเคโอเคได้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  ได้เลย ดิสทำงานดิสทำงานดิสทำงาน ดิสทำงานนัด ลืมฟังเสียงเกมเลย อ๋อไอ้เหี้ยนิดหมุนมา หมุนไหมเวท นิดหมุนไหม มันไม่หมุนวะชิบหายละ โลโลโล เข้าละเข้าละ เข้าละนัดเข้าละ ไหนดูดิ เขาอยู่ตีพี่ไอ้ไอ้นัทไอ้อีฟอ่ะ ไหนมันมันจะงัดกี่คนครบตีเลยนะ
สี่อะ
สี่คนไอ้เหี้ย มันมันจะงัดครบตีเลยอ่ะ กูเข้าแล้วนัด เข้าไป Discord จีกันไปแล้วนะ เออนัดนัดได้ยินไหมนัด โอเค เอ้ยไปไปเอาไปเอาอีฟหน่อยไออีฟอะตี้ตี้ประจำเราเลยอะเอาเอามางัดอะไอ ยู เอฟ โอ อยู่ป่ะ ยู เอฟ โอ อะเอามางัดดิ เออ ไอ ยู เอฟ โอ ดึงมาดิ ทักดิ